ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Harvest Moon Back To Nature ตรงนี้โดยผมโดนัทครับ วันนี้มาทำเนื้อหาเกี่ยวกับทริคนะครับ ก็จะคล้ายกับเนื้อหาที่มีการเอาข้าวโพดนะครับ ไปใส่กังหันแล้วก็กลายเป็นอาหารไก่นะครับ ก็เป็นเรื่องราวง่ายๆที่หลายคนคงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ แต่เพื่อเป็นการจัดสารสนเทศและก็รายละเอียดต่างๆ ลงทางช่องเกี่ยวกับ ในส่วนของเกมปลูกผักเกมนี้นะครับ ก็เลยต้องแบบ ทำลงหน่อยแล้วกันนะครับ จะได้มีเนื้อหาในสัดส่วนอื่นๆด้วยครับ ก็ในเนื้อหานี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของท่อนไม้กับเตาผิงนะครับ ผมก็มาเลือก ท่อนไม้ก่อนแล้วกัน ก็เชื่อว่าทุกคนทราบดีอยู่แล้วนะครับ ท่อนไม้นี้จะทำได้ในช่วงฤดูหนาวเท่านั้นนะครับ กับเตาผิงเดี๋ยวโยนใส่ไปอีกทีหนึ่ง แต่มามุมนี้ก่อนแล้วกันครับ ในมุมของทางด้านแจกันจะเหมือนกันนะครับ ซึ่งแจกันเนี่ยเวลาเราใส่ดอกไม้มันก็จะช่วยลดความเหนื่อยนะครับทำให้ตัวละครมีแรงในการทำงานในระดับหนึ่งครับ แต่ว่าพอหน้าหนาวเนี่ยดอกไม้มันจะหายไป ซึ่งถ้าเกิดจะเข้าหน้าหนาวแล้วท้ายเดือนพอดีก็เอาไปเก็บไว้ในตู้เก็บของจะดีกว่านะครับ ส่วนท่อนไม้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมาก เพิ่มเติมนิดหนึ่งก็ได้กดสามเหลี่ยมนะครับ ก็มีรายละเอียดนะครับ ก็เป็นท่อนไม้แปรรูป คุณต้องการไม้เพื่อขยายบ้านของคุณ ไม้ยังสามารถใช้ สามารถใช้สร้างรั้วได้โดยการปักชิ้นส่วนลงในพื้นดินนะครับ และยังสามารถเผาในเตาผิงได้อีกด้วยเนี่ยตรงนี้ที่เขาบอกนะครับ ก็มาลองดูแล้วกัน ปุ๊บก็จะเป็นรูปไฟแบบนี้ ซึ่งเนื้อหานี้อาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แต่พยายามเก็บตกทุกเรื่องลงช่องให้ทุกท่านได้ชมครับ บางคนก็ บอกเพิ่งทราบก็มีนะครับ เหมือนเรื่องของข้าวโพดที่เอามาทำอาหารไก่อะไรแบบนี้ครับ ซึ่งผมได้ทำลงไปแล้วล่ะ แต่ว่ามาทำเพิ่มเติมในช่วงไทม์ไลน์ฤดูหนาวเกี่ยวกับอาหารไก่เหมือนกันนะครับ แต่ตรงนั้นก็ทำแบบว่าเฮ้ยฤดูหนาวมันไม่ค่อยมีอะไรทำก็เลย เอามาเติมเฉยๆแบบนี้ แต่ว่าขึ้นปกคลิปให้มันเห็นชัดเจนก็เลยมีบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเพิ่งทราบเหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็แนะนำเติมเต็มในสิ่งต่างๆนะครับ เนื้อหาน่าจะประมาณนี้แล้วกันครับ ในท้ายนี้ขอทุกคนโชคดีมีความสุข ประสบพบเจอกับสิ่งดีอย่างสม่ำเสมอแล้วกันวันนี้ สวัสดีแล้วกันครับ บ๊ายบายครับ